วัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับลักษณะของทรงกระบอกนะคะ การสร้างทรงกระบอก ครูเชื่อว่าพวกเราเคยเห็นนะคะ วัตถุที่เป็นรูปทรงกระบอกในชีวิตประจำวันมาเยอะพอสมควรแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมที่เป็นทรงกระบอกนะคะ แก้วน้ำที่เป็นทรงกระบอก กระปุกออมสินที่เป็นทรงกระบอกนะคะ หรือกระบอกไม้ไผ่ใช่ไหมคะ เพราะนั้นตามรูปทรงนี้เลยค่ะ ทรงกระบอกเป็นแบบนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยวงกลมสองวงนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า ฐานค่ะ เราเรียกว่าฐานนะคะ หรือเรียกว่าหน้าตัดเลยค่ะนะคะ เรียกอันไหนก็ได้นะคะะความสูงดูยังไงนะคะ ก็เหมือนปริซึมค่ะ คือระยะห่างระหว่างฐานสองฐานนะคะ คือความสูงนะคะ สูง ส่วน R คืออะไร R ก็คือรัศมีของวงกลม เป็นรัศมีของฐานของทรงกระบอกนั่นเองนะคะ แล้วผิวข้างล่ะ เรามาดูภาพที่คลี่นะคะ เวลาเราจะสร้างทรงกระบอกนะคะ เราต้องจินตนาการรูปคลี่ออกมาให้ได้นะคะ นี่นี่คือรูปคลี่ของทรงกระบอก เมื่อเราผ่าทรงกระบอกปั๊บ ผิวข้างจะกลายเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงนี้ของเราคืออะไรคะ เนี่ยเนี่ยระยะห่างระหว่างฐานสองฐานของเราคืออะไรคะ ความสูง เพราะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นความสูง ซึ่งมาเป็นด้านหนึ่งของ สี่เหลี่ยม ผืนผ้าที่เรากางออกเป็นผิวข้างของทรงกระบอกนะคะ ทีนี้เวลาเราจะสร้างทำยังไงนะคะ เวลาเราจะสร้างทำยังไงนะคะ ในที่นี้ค่ะ ถ้าดูตามสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้ว ด้าน H คือความสูงเนี่ย ก็เป็นด้านที่สั้นกว่าด้านยาว เราก็จะเรียกว่าด้านกว้าง แต่ถ้าบางทรงกระบอกที่เป็นทรงกระบอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย นะคะ พอเรากางออกมันจะเป็นยังไงคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นยังไงคะ ความสูงมันสูงมากอะค่ะ ประมาณนี้ใช่ไหมคะอ่ะหรืออาจจะครูจำลองให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ค่ะเป็น H นะคะ เป็น H เมื่อมันยาวกว่าอีกด้านหนึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นความยาวใช่ไหมคะ ตรงที่เหลือตรงนี้ก็จะกลายเป็นความกว้างนะคะ ใช่ไหมนี่นะคะ วงกลมสองวงที่เป็นฐานเนาะ อ่ะโอเคนะคะ ก็ถือว่าเป็นด้านหนึ่งของสี่เหลี่ยม ผืนผ้าที่เป็นผิวข้างนะคะอ่าแล้วแต่รูปทรงบางครั้งอาจจะกลายเป็นนะคะความสูงนะคะของทรงกระบอกอาจจะกลายเป็นความกว้างเหมือนรูปนี้นะคะ หรือบางทรงกระบอกที่มันเล็กๆมากๆก็จะตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นความยาวนะคะ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเรียกนะคะ กว้างคือด้านที่สั้นกว่าด้านยาวแค่นั้นเองโอเคเนาะก็ถือว่าเป็นด้านหนึ่งของสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นผิวข้างนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือ H ในที่นี้ให้เป็นกว้างแล้วกันเนาะทีนี้ยาวยาวคือตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้คือยาว แล้วยาวจะมาจากไหนนะคะ เราจะสร้างได้ยังไงนะคะ เวลาเราจะสร้างนะคะ ขึ้นอยู่กับฐานนี่ค่ะ ขึ้นอยู่กับฐานค่ะ เพราะนั้น ถ้าฐานอยากให้ฐานมีขนาดใหญ่นะคะ ปากของฐานหรือทรงกระบอกนั้นกว้างใช่ไหมคะเนี่ย อยากให้กว้างๆมันก็ขึ้นอยู่อะไรคะขึ้นอยู่กับรัศมีหรือเส้นผ่าศูนย์กลางก็ว่าไปใช่ไหมคะเราก็กำหนดรัศมีขึ้นมานะคะแล้วตรงนี้ค่ะก็ต้องรับกับอะไรคะเวลาเราโค้งขึ้นมาเนี่ยค่ะนี่ เวลาโค้งเป็นทรงกระบอกก็ต้องรับกับวงกลมซึ่งเป็นฐานรับกับเส้นรอบวงกลมใช่ไหมคะเนี่ยต้องรับกับเส้นรอบวงกลมนะคะต้องรับกัน โอเคเนาะ พอต้องรับกันนะคะตรงความยาวตรงนี้ค่ะของภาพนี้ของทรงกระบอกนะคะก็จะมีความยาวเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวเท่ากับ เส้นรอบวงกลมนะคะ ของ ฐาน นะคะซึ่งความยาวเส้นรอบวงเท่ากับอะไรคะเท่ากับสอง พาย อาร์ เพราะนั้นตรงนี้ความยาวนะคะของสี่เหลี่ยมที่เป็นผิวข้างก็คือสอง พาย อาร์ นั่นเอง นะคะอ่ะเพราะนั้นเวลาเราจะสร้างทำยังไงนะคะอันดับแรกค่ะกำหนดอะไรขึ้นมาก่อนคะกำหนด รัศมีเช่นครูอยากให้ รัศมีนะคะของฐานเนี่ย มีขนาดเท่ากับนะคะนี่ มีขนาดเท่ากับเจ็ดเซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นผิวข้างเราจะไปสร้างใช่ไหมคะเพราะนั้นผิวข้างคืออะไรคะคือสอง พาย อาร์ นะคะเราจะหาว่านี่รัศมีเป็นเจ็ดใช่ไหมคะอันดับแรกนะคะของการสร้างทรงกระบอกคืออ้าวกำหนดรัศมีก่อน กำหนดรัศมีของฐาน เมื่อกี้เรากำหนดคือเจ็ดเซนนะคะกำหนดปั๊บใช้วงเวียนค่ะ จุดลงไปใช่ไหมคะกลางวงเวียนให้ได้ สมมุตินะคะนี่คือเจ็ดเซนติเมตรนะคะแต่นักเรียนก็วัดจริงไปเลยเนาะอ่ะนักเรียนก็วาดวงกลม นี่ใช่ไหมคะได้แล้วปั๊บเราก็มาคำนวณอะไรคะ สอง คำนวณ ผิวข้างเนี่ยค่ะนี่ ผิวข้างซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือด้านยาวนะคะหรือด้านกว้างก็ว่าไปตามรูปแต่รูปนี้คือด้านยาวเนาะมันยาวนะคะยาวกว่าตรงนี้ค่ะอ่ะซึ่งได้เท่ากับความยาวของเส้นรอบวงนะคะ คำนวณ ยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเท่ากับสอง พาย อาร์ คือเส้นรอบวงก็แทนค่าเมื่อกี้ที่เราแทนสอง พาย อาร์ นะคะ r คือรัศมี พายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะหรือ สามจุดหนึ่งสี่ อ่ะกูเอาเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดเลยรัศมีคือเจ็ดนะคะที่เรากำหนดจากฐานตัดตัดกัน ได้เหลือสองคูณยี่สิบสองเป็นสี่สิบสี่ เซนติเมตรดังนั้นตรงนี้คือเท่าไหร่คะสี่สิบสี่เซนติเมตรทีนี้ความสูงค่ะความสูงไม่ได้ขึ้นตรงกับใครค่ะนักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัดเลยอยากให้สูงเท่าไหร่เช่นสมมุติครูอยากให้สูง สูง ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะก็ได้นะคะนักเรียนก็วัดแล้วอีกวงกลมวงหนึ่งล่ะคะจะวัดยังไงเพื่อให้มันมาเนี่ยค่ะมันมาแนบชิดพอดีนะคะ แนบชิดพอดีกับ กับผิวข้างใช่ไหมคะทำยังไงคะอาจารย์นะคะเหมือนเดิมค่ะหนูก็กางวงเวียนก่อนค่ะ นะคะอ่ะ อันนี้ความสูงเนาะอ่ะสามวัดความสูงนะคะสี่กางวงเวียนค่ะ กางวงเวียนให้มีรัศมี นะคะ กางวงเวียนนะคะ R เท่ากับเจ็ดเซนค่ะ แล้วนะคะ เอาปลายของดินสอที่เราจะวาดส่วนโค้งอะค่ะ ให้มาแนบชิดค่ะ ให้มาแนบชิดกับนะคะผิวข้างนะคะก็จะได้เหมือนเดิมค่ะนี่นี่ ตรงนี้เป็น เจ็ดเซนนะคะแล้วเราก็วาดนะคะจากนั้นตัดกระดาษค่ะ ตัดกระดาษนะคะตามรอยที่เราสร้างก็จะประกอบขึ้นเป็นรูปทรงกระบอกที่เราต้องการได้ที่ต้องการให้รัศมีฐานยาวเจ็ดเซนนะคะความสูงของทรงกระบอกนี่ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะก็จะประกอบขึ้นเป็นทรงกระบอกนั่นเองทีนี้เวลาสร้างค่ะกำชับนักเรียนนิดนึงค่ะถ้านักเรียนตัดพอดีค่ะ นักเรียนจะไม่มีพื้นที่ให้ ให้เราเอากาวหรืออะไรไปแปะแล้วให้มันแบบแนบสนิทกันอย่างสวยงามจากภายในอะค่ะถ้าเราติดไปติดข้างนอกมันจะไม่สวยงามนะคะถ้าเอาอะไรไปแปะข้างนอกแบบนี้ค่ะสมมุติเอาเนี่ยกระดาษกาวไปแปะไปแปะนะคะไปแปะให้เขาติดกันอย่างเงี้ยค่ะจะไม่สวยเพราะนั้นควรจะติดจากภายในเพราะนั้นเวลาตัดกระดาษค่ะ ให้นักเรียนเผื่อนะคะเผื่อออกมาค่ะเผื่อออกมานี่เผื่อออกมานิดนึงแบบนี้ค่ะ เผื่อออกมานิดนึงนะคะวงกลมก็อาจจะเผื่อออกมาตรงตรงนี้ก็ได้ค่ะเผื่อออกมานิดนึงนะคะเพื่อจะมารับกันตรงนี้ค่ะแล้วเวลานักเรียนตัดค่ะ ตัดเอารอยสีส้มไปด้วย นะคะแต่นักเรียนวาดเวลานักเรียนวาดนักเรียนวาดนะคะทั้งรอยสีเหลืองและรอยสีส้มเพื่อจะได้เห็นว่าตรงที่จะพับเข้าไปค่ะพับมาได้ไม่เกินเหลืองใช่ไหมพับมาได้ไม่เกินเหลืองพับมาได้ไม่เกินเหลืองนะคะโอเคก็จะได้รูปทรงกระบอกที่สวยงามตามที่เราต้องการนี่คือหลักการสร้างทรงกระบอกนะคะ